ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามานะครับดูรถ เจาะบาดาลนะครับ เป็นเครื่องเจาะที่น่าจะทันสมัยที่สุดในละแวกนี้นะครับ สองคัน เครื่องเจาะล้อแทร็กนะครับ ปกติจะเป็นรถลากเครื่องเจาะมาแบกเครื่องเจาะพร้อมนะครับตัวนี้ก็ หกล้อยาว แบกเครื่องลมแบกเครื่องเจาะมาพร้อมนะครับแยก ลงได้ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถจม ตัวนี้ลุยสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับล้อแทร็กแทร็กยาง แจ้งว่า ทั้งชุดนี้ก็รวมๆก็ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านนะครับ ค่าเจาะไม่แพงครับ สนใจติดต่อได้นะครับ บ้านจะบกเกรง น้ำหนักรวมห้าตันเห็นคันเล็กๆ ถ้าได้แบบนี้สบายนะครับเจ้าของที่ อยากเจาะ มุมไหนตรงไหนก็ ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย ปกติจะเป็นรถ แบกอุปกรณ์นะครับ เจอน้ำเจอโคลนก็จอดกันเลยทีเดียวนะครับต้องหาลาก หารถมาลากขึ้นตัวนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ พื้นที่ปลูกข้าวน้ำไม่พอ น้ำแห้งอ่ะ เจ้าของบอกเฉพาะ ตัวเครื่องเจาะนี่ก็เกือบล้าน อ่าน่าจะ จัดจ้านในย่านนี้นะครับ อุปกรณ์เจาะนะครับ อ่า คันเดียวอุปกรณ์ครบนะครับ สบายครับได้แบบนี้ช่างเจาะ ครับก็จะมีเครื่องเส้นปกตินะครับหามุม หาตำแหน่งนะครับ เจ้าของเครื่องนี้ยังหนุ่มยังแน่นนะครับขยันนะครับ บ้านจะบกเกรง สนใจติดต่อได้เบอร์โทรเดี๋ยว อ่า อ่าจะฝากไว้ใต้ คลิปนะครับ สบายครับได้แบบนี้ เดี๋ยวช่วงนี้ให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ